สุขทุกข์อยู่ที่ใจคิด คิดดีมีสุขคิดชั่วตัวก็ทุกข์ สวัสดีหนีฮาว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ อีพาก Channel หนึ่งช่องทางที่เราจะร่วมพูดคุยกัน ตรงนี้ห้องแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้สึก อยากบอกอะไรติเตือนแนะนำชี้แนะแนวทาง เชิญได้ ห้องแสดงความคิดเห็นนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทั่วไทย ขอบคุณไปทั่วโลกเลยค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ มีหนึ่งเรื่องราวดีๆ กับการเรียนออนไลน์มาฝาก วิกฤตเศรษฐกิจ โรคระบาด รวมถึงหลายๆอย่าง กระทบถึงน้องๆหนูๆวัยเรียน สถานการศึกษาปิด เนื่องจากป้องกันโรคระบาดนั่นเอง ไม่ได้ลืมนะคะในช่วงนี้ ล้างมือให้บ่อยครั้ง เจลแอลกอฮอล์อย่าให้ขาด ป้องกันโรคระบาดแหมอย่างหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ เพื่อตัวคุณรวมถึงคนรอบๆตัว ชัวร์เลย ดูแลตัวเก่าค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดี หลีกเลี่ยงที่จะไปในสถานที่สุ่มเสี่ยงนะคะ <laughs> วันนี้มี 8 เทคนิคเรียนออนไลน์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ น้องๆหนูๆกำลังนั่งเรียนออนไลน์ สำหรับผู้ปกครองต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ ช่วงนี้ช่วยกันกับคุณครูค่ะ คุณครูอยู่ไกล ไม่ได้ดูแลโดยตรง แต่ส่งความรู้ผ่านจอแก้วมาถึงน้องๆ ผ่านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ทุกๆคนมีความพร้อม คือ 1 เครื่องมือพร้อม สัญญาณอินเทอร์เน็ตพร้อม สถานที่พร้อม ที่ต้องพร้อมอีกอย่างที่สำคัญที่สุด คือตัวน้องๆหนูๆเอง 8 เทคนิคเรียนออนไลน์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพที่สุด ข้อแรก ให้น้องๆหนูๆตั้งเป้าหมายการเรียนในแต่ละวัน วัดผลได้จริง อย่างเช่นคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัด นั่นคือกระบวนการให้น้องๆหนูๆได้ทบทวน เรื่องราวหรือบทเรียนที่ได้เรียนในวิชานั้นๆในวันนี้ ข้อที่ 2 สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียน ห้องที่จะใช้เรียนออนไลน์ ควรจะแยกจากห้องนั่งเล่นไปเป็นห้องเรียนโดยตรง ไม่ใช่ห้องนอน หรือห้องนอนก็ต้องเป็นโต๊ะเรียนโดยตรง จะนั่งเรียนบนเตียงนอนขี้เกียจแน่นอน <laughs> นั่งเรียนบนโซฟา ตาก็มองทีวี ทุกอย่างก็ไม่มีสมาธิ 1 ก็คือเราต้องเตรียมสถานที่ ให้เหมาะสม สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียน ข้อที่ 3 จัดตารางเรียน ทางโรงเรียนจะมีตารางเรียน มีคุณครูระบุให้เรียบร้อย น้องๆหนูๆบ่ได้ลืมเตรียมหนังสือ ใน บทเรียนที่จะเรียนในวิชานั้นๆไว้ให้พร้อม เช่นเราไปโรงเรียนนะคะ เพื่อความพร้อม ขาดไม่ได้สมุดปากกา ยางลบจดบันทึก ข้อที่ 4 สร้างข้อผูกมัดให้ตัวเอง มีวินัยให้ตัวเองนะคะ สร้างวินัย ฉันจะต้องตั้งใจเรียน พ่อแม่ผู้ปกครองก็หมั่นดูแล นะลูกหลานของเราในช่วงเวลาเรียน อย่างที่เกริ่นไป ต้นคลิป นะคะ น้องๆหนูๆบางคนนะคะ อันนี้เจอจริง เห็นจริงออกเยี่ยมบ้านเด็ก เจอก็คือ นั่งเรียนออนไลน์นะคะ หน้าต่างหนึ่งจะเป็นเกม หน้าต่างหนึ่งจะเป็นเพลง หน้าต่างหนึ่งแชทกับเพื่อน แชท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 เยอะแยะไปหมด <laughs> สมาธิไม่มีตรงนี้บ่ได้ลืมนะคะ สร้างข้อผูกมัดหรือสร้างวินัยให้กับตนเอง อดเอานะเจ้า ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเนาะ สำหรับน้องๆหนูๆ ข้อที่ 5 คอยจดในเวลาเรียน ตัวนี้สำคัญยิ่งเลยค่ะ ปากกา กระดาษ การที่สมองของเราจะจำ เกิดจากตาดูหูฟัง มือเขียน ช่วยในการ ให้เราเพิ่มความจำได้หลายช่องทาง นอกจากตาได้ดู หูได้ฟัง มือยังได้เขียน จดบันทึก จำได้ดีแน่ๆเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งข้อที่สำคัญจริงๆ กับการเรียนออนไลน์ หรือการเรียนที่ห้องเรียน การจดบันทึกช่วยจำดีจริงๆนะคะ น้องๆหนูๆบางคนใช้เคล็ดก็คือไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเกร็ด <laughs> ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ ในยุคที่เทคโนโลยีมันง่าย มันสะดวกสบาย ฉันแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวฉันก็กลับมาอ่าน เดี๋ยวฉันก็กลับมาดู คำตอบที่คุณครูให้แบบฝึกหัด แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ เราจะไม่มี ในส่วนของความจำ เราจะลืม น้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่น้องๆหนูๆจะมาเปิดสไลด์อ่านย้อนหลัง จริงไหมคะ ไม่ให้หลอกตัวเอง <laughs> ฉะนั้นนะคะ คอยจดในเวลาเรียนนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียว ข้อที่ 6 ตั้งกระทู้ พูดคุยสิ่งที่ได้เรียนรู้ณวันนี้กับเพื่อนๆกับคุณครู บางคน ฉันได้ข้อนี้ไม่มีบทสรุปแบบนี้ฉันยังไม่เข้าใจก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่เราจะประมวลการเรียนการสอนใน วันนั้นๆได้ดีหรือเป็นการทบทวนนั่นแหละค่ะนะตาการตั้งกระทู้พูดคุยจากสิ่งที่ได้เรียนรู้นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดไม่ลับ ข้อที่7คือทำทีละอย่าง ผลสำรวจนะคะจากนักวิจัย มากมายเลย มีผลสรุป การทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำให้คุณจดจำได้น้อยลง <laughs> อย่างที่บอกค่ะนะคะเรียนก็คือเรียนอย่าเพิ่งแชทกับเพื่อนนะอย่าเพิ่งเล่นเกมอย่าเพิ่งดูหนังฟังเพลง จดจ่อไปที่การเรียนทำทีละอย่าง ทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะคะและน้องๆหนูๆคงชอบ พักเบรก ยืดเส้นยืดสายให้นักเรียนได้พักเบรกนะคะในแต่ละคาบวิชา หมดคาบปุ๊บหมดวิชาปั๊บให้เด็กๆพักเบรกสัก5นาทีเปลี่ยนอิริยาบถ นะหรือจะเดินไปตู้เย็นหยิบขนม ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วนะออกสูดอากาศให้สดชื่น จะช่วยให้การกลับเข้าไปเรียนใน เวลาต่อไปนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และนี่คือ หนึ่งเรื่องราวที่อยากจะหยิบมาขออนุญาตบอกกล่าวทั่วไทยทั่วโลก การเรียนออนไลน์ในยุคสมัยนี้กับ8เทคนิคเรียนออนไลน์อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ บ่ได้ลืมนะคะหาแรงบันดาลใจในการเรียนเรียนให้ต่อเนื่องทุกวิชาทบทวนบทเรียนสร้างบรรยากาศการเรียนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน พักเบรกบ้าง จดจ่อในการเรียนในวิชานั้นๆเสร็จปุ๊บก็มาพักเบรก อีกหนึ่งเรื่องราว ด้วยรอยยิ้มอยากจะส่งไปให้ทุกคนมีความสุข ในช่วงนี้ บ่ได้ลืมรอยยิ้มนะคะ และ หมั่นล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ขาดไม่ได้หน้ากากอนามัยบ่ได้ลืมเด็ดขาด ขอให้คุณมีความสุข ในทุกๆกิจกรรม รวมถึงน้องๆหนูๆที่กำลังเรียนก็ขอให้มีความสุขสนุกในการเรียน หากเราสนุกเราจะมีความสุข รอยยิ้มแบ่งปันให้กันและกันอยู่ใกล้ๆกันกับเพื่อนๆก็แบ่งปันรอยยิ้มผ่านกล้องที่เราเปิด ยิ้มให้กันนะคะ <laughs> หนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะหยิบมาฝากคุณในวันนี้กับ8เทคนิควิธีที่จะให้เรียนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งต่อประสิทธิผลที่ดีที่เราจะได้เริ่มเรียนนะคะใน ช่วงเปิดภาคเรียน ซึ่งบางโรงเรียน 14 นี้ก็จะเปิดแล้วนะคะ บางโรงเรียนก็จะเปิดในเดือนกรกฎาคมอย่างใดก็ดีก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณครูและนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ <laughs> ยิ้มเข้าไว้ค่ะ สำหรับ EP นี้ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม รับชมรับฟัง บ่ได้ลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับอีพาก Channel โตย ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่านในทุกๆเวลา เจอกัน EP หน้า สวัสดีเจ้าค่ะ